สวัสดีครับ ผมพาโชค
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน FC ที่น่ารัก
เล่า ตลาด
และที่เคารพนับถือทุกท่านครับผม มื้อนี้ พามาอัปเดตแล้วก็มาพ้อปู่ดำครับพี่น้อง ครับมาเมืองปู่ดำเขียนตัวเลขให้เนาะเอาเข่งๆแน่นๆปู่ดำสิว่าจังไดความเป็นมาของตัวเลขสีแดงๆจึงครึ่งนี่สิว่าจังไดชมไปพร้อมๆกันครับ ครับสวัสดีปู่ดำครับผมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
นิมนต์ปู่ดำเว้าสู่ฟังหน่อยครับผม
ค่ะ เมื่อที่แล้วงวดที่แล้วนี้
ครับ
ก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะ59 กับ49เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
มันจะมีเลขความฝันเนาะค่ะเนาะเลขความฝันFC ถ้าเป็น FC ของปู่ดำนี่ก็จะจำได้ว่าเป็น60เนาะค่ะเนาะแล้วก็67
ครับ
ครับ
ปู่บอกว่า เลขความฝันผู้ชา
ครับ
ยช่วยยกเลข6ขึ้นนะคะ
อ๋อ
ให้ FC ถ้าเป็น FC ของปู่ดำจะรู้นะคะว่ายกขึ้น จะตีความหมายได้ก็คือ
ครับ
เลข9กับเลข6มันเป็นตัวเดียวกันนะคะยกหัวขึ้น
ครับ
ปู่บอกว่าผู้ชายจะช่วยยกเลข6ขึ้น
ครับ
อ๋อครับผม
ส่วนตัวล่างนี่จะตีความหมายว่าเลข6อาจจะเป็นเลข9นะคะ แต่งวดนี้ท่านไม่ได้บอกว่าตัวไหน
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เราก็จะมีผู้ชายยกแต่ว่าเลขความฝันนี่มันจะนิ่งใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นเลขความฝัน
ครับผม ครับ
อ๋อครับผม
เลขตัวนี้ให้ระวังนะคะ
ครับ
อาจจะเป็น 65
อ๋อครับผม
ครับ
นะคะ64ก็ได้นะคะ
ครับ
ครับผม
ให้ FC ระวังเฉพาะ2ตัวนี้
ครับ
ค่ะตัวนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นเลขความฝันนะคะ
ครับ
ครับ
เลขความฝันนี่ทำยังไงท่านก็ไม่มาเปลี่ยนแปลงเพราะมันเป็นเลขความฝันแล้วก็ ต่างคนบอกนะคะอันนี้เป็นฝันถึงพระอาจารย์นะคะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ท่านบอกว่าผู้ชายจะช่วยยก
ครับ
คำว่าผู้ชายจะช่วยยกเลข6เลข6ซึ่งของปู่ดำจะไม่มีบอกเลข6เนาะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเลข9แทน
อืม
ก็เลยบอกให้ FC ว่าให้ระวังเลข9เป็น5เป็น6 5 6 4นะคะให้ระวังแค่นี้
ครับ ครับ
ครับผม
เลขที่มีปัญหางวดนี้ก็จะมีระหว่างเลข9 ค่ะ
ครับผม
เลข 9อาจจะเปลี่ยนเป็นเลข6ก็ได้นะคะแต่ปู่
ครับ แต่ว่าความรู้สึกของแอดนี่มัก95
ค่ะ ถ้าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของปู่ดำเองนะคะ
ผู้ดำมากตัวเลยครับผู้ดำอ๋อ 94 กับ
ชอบ ค่ะชอบ
94
37
ค่ะ
อ๋อครับผมนานขีด
37
ก็
เส้นใต้แล้วพี่น้อง
อ๋อ
ค่ะก็จะชอบสองตัวนี้ค่ะเพราะว่า
ครับ
ปู่จะย้ำเน้นอยู่เสมอ ช่วงที่ท่านมาทุกครั้งก็ยังจะย้ำเลข3อยู่เหมือนเดิมนะคะ
อ๋อครับผม
ครับ
ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลข3 ในความ
ครับ
ครับ
รู้สึกของร่างเองก็มั่นใจค่ะมั่นใจเหมือนกับตอนที่ท่าน ตอนที่ฝันเห็นพระอาจารย์ได้เกรด1นะคะแล้วก็
อ๋อ
ครับ
ครับผม
มั่นใจเหมือนเลข1ที่ท่านบอกว่า ยังไง1ก็มา
ครับ
ค่ะก็เลยมั่นใจว่า
อ๋อครับ
ยังไง3ก็มาค่ะ
ครับ
อืมครับผม
ก็เลย ร่างปู่ดำนี้ก็เลยเอาตัวนี้
ครับ
อ๋อ
เยอะค่ะหลายใบหน่อย
ครับ
ครับผม
ค่ะก็ยังจะมีรูดนะคะให้ FC จำไว้นะคะให้รูด35 36 37 38 39 ซื้อตัวไหนได้ก็ซื้อตัวนั้นละค่ะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ มันก็มีเลขดังมาชนกับปู่ดำแล้วเนาะค่ะ
แต่ว่าสามแล้วก็ขีดแล้วก็ห้าแล้วก็ขีดแล้วก็เจ็ดนี่คือเลขคือกันเลยเนาะครับผมเลข
ค่ะเป็นเลขตัวเดียวค่ะ
เลขตัวเดียวผู้ใดมักเลขตัวเดียวคือจัดได้เลย
ค่ะ จับใส่ได้เลยค่ะ
อ่า
วิ่งได้เลย
อย่าง ค่ะอย่างงวดที่แล้วเนาะปู่จะให้เลขตัวเดียวลักษณะอย่างนี้นะคะ
อ่า ครับ
ลักษณะอย่างนี้ มี1
ครับ
ค่ะมี5 ค่ะมี7อย่างนี้นะคะ
ครับ
ครับ
งวดที่แล้วนี่ก็จะเป็น5 8 9 เลข1อยู่ข้างบนกลมอย่างนี้นะคะ
ครับ อืมครับผมครับ
ทีนี้ เลขความฝันมันก็จะเป็น7 1
อืมครับ
ค่ะล่างก็เลยบอกว่าถ้าจะซื้อหลัก1มันก็จะเป็น15 18 19 ซึ่ง71มันก็มี
ครับ 19 อ่าครับ
ทีนี้มันจะหลุดตัวไหนก็คือหลุดตัว19ก็ขอโทษค่ะ
อืมครับ อ่า
จะหลุดตัว16ค่ะก็เลยบอกว่ารูดเลยเพราะว่ามันจะขาดแค่ตัวเดียว
ครับ ครับ
ค่ะก็คือ 16
อ๋อครับผม
ครับ
ถ้า FC ทุกคน ทำอย่างที่ล่างแนะนำก็มีคนได้เยอะอยู่เนาะค่ะ
อ่า
งวดที่แล้วงวดนี้ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ
แนะนำว่า มันก็จะมี ถ้าเราไม่ยึดติดเลข3ตัวนี้เนาะ
อ่าครับ
มันก็จะเป็น35 37 38 ค่ะมันก็จะหลุด2ตัวเหมือนเดิมก็จะเป็น39กับ 36ตัวที่มันจะหลุด
ครับ ครับ อ่า ครับ
ค่ะก็เลยให้ FC รูดเลยก็จะมี35
ครับ
36 37 38 39ก็เท่าเดิมนะคะเท่าเดิมเหมือนกับงวดที่แล้วก็มี5ตัวค่ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ส่วนตัวก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมค่ะในระหว่าง2ตัวนี้
ครับผม
อืม
49กับ37ค่ะ
94 กับ37เนาะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ94กับ37 ตัวรองตัวนี้นะคะ
ครับ
ให้ FC จัด38ไว้นะคะตัวรอง
อ๋อตัวร่อง38 นะครับเนาะ
อืมครับ
ค่ะตัวรองนี้จะเป็น38นะคะ
อืม
ในเลข4ตัวนี้ตัวรองจะเป็นแค่ตัว38เท่านั้น
ครับ
ตัวอื่นจัดได้ ก็จัดค่ะก็แล้วแต่
ครับ
ทุกคนจะพิจารณาเอานะคะแล้วก็อันนี้ปู่ดำให้มาเป็นแนวทางนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ถ้าใครเห็นลอตเตอรี่ก็ลองจับไว้สักใบสองใบดูนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าคักแล้วให้คักแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวขีดเส้นใต้นี่สำคัญยิ่งพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
94กับ37ที่ล่างปู่ดำมากเนาะแล้วก็เลขเก้านี่เป็นเลข6ครับผมกับเป็นเลข6ได้ครับผมกับประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมขอแทรกนะว่ามีคอมเมนต์มาบอกว่า อยาก ส่งเงินมาให้ล่างปูเขา
ค่ะ
เฮ็ดพานหรือว่าพวกผลหมากรากไม้
ค่ะ
กะให้แอดเฟซบุญผลา พาโชคมา
ก็ได้ค่ะ
หรือว่าของนุชได้เปิดเผยได้บ่
อ๋อได้ค่ะ
เฟ ซคือหยัง ของล่าง
ของล่างจะเป็นชื่อลูกชายนะคะจะเป็น
อ่า
ธนพลเตียงงาค่ะ
คนเป็น
อ๋อธนพลเตียงงาอ๋อครับผม
ค่ะ ธนพลเตียงงาแต่รูปโปรไฟล์จะเป็นรูปแม่ค่ะ
ครับ อ๋อครับผมมาดีดีดีครับผมครับ
<laughs> ค่ะ เปิดได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ธนพลเตียงงาครับผมครับกะเอาตามนั่นนะครับผม
ค่ะวันนี้เราก็จะเปิด
ครับ
โชคลาภให้กับ FC นะคะวันนี้ก็มี FC ฝากเงินมาแล้วก็มาซื้อเครื่อง ผลไม้ถวายปู่นะคะ
ครับ
ฝากมา500
ครับผม
ล่างก็จัดไป1,000 กว่าบาทนี่แหละค่ะ
เออครับผมคือได้ยินว่าเราไปซื้อเราส่งเงินมาให้บ่
<laughs> เพื่อ
ส่งเงินมาให้แล้วว่าขนคิงลุกเลยแล้วว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะตามนั้น
ค่ะเพราะว่า
คือเราสัมผัสได้
แก มาขอตัวเลขนำโชคไปเนาะค่ะก็เลยส่งไปให้
ครับผมครับ ครับ
พอส่งไปให้ท่านก็บอกว่าไม่เคยมี ร่างทรงคนไหนที่ส่งตัวเลขไปให้แล้วมีกิริยาแบบนี้อย่างเงี้ย
อืมครับผม
ก็มีแบบว่าขนลุกแล้วก็รู้สึกแบบ ตัววิววิวตลอดเวลาอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกว่า
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์
ครับนี่ก็คนลุกได้นี่
จะโอนเงิน ค่ะจะโอนเงินมาถวายเครื่องถวายให้ปู่ตอนนี้ร่างก็ยังขาดอยู่แค่กล้วยค่ะตอนนี้
คน อ่าครับ
ขาดอยู่กล้วยก็คงจะกลับไปซื้ออยู่ที่บ้านเนาะ
ครับ ก็คือได้ใส่อยู่เรื่อยๆครับจักมือครับล่างสิได้กราบปูประมาณ2
ค่ะ
มื้อคือหนึ่งบ่หรือ
ก็
ศีล
ปกติก็ทุกวันศีลนะคะ
อ๋อทุกวันศีลนี่คือเน้นอยู่แล้วครับ
แล้วก็ ทุกครั้งที่ปู่ดำร่างปู่ดำจะขอตัวเลขจากปู่ดำอะค่ะ
ครับ
ก็จะจัดถ้าเป็นเลขสองตัวแบบนี้ก็จะจัดเป็นผลไม้5อย่างถ้าจัดครั้งแรกก็จะเป็น9 อย่างค่ะ
ครับ ครับ
ก็ส่วนมากถ้าจะไม่ให้ขาดเลยก็จะมีกล้วย
ครับ
มีสับปะรดมีมะพร้าว
ครับ ครับ
มีแก้วมังกร
ครับ
ค่ะแล้วก็ อ๋อมันจะมีผลไม้5อย่างค่ะเป็นมงคลทั้งหมดเลยก็จะมีสับปะรดมีกล้วย
ครับ
มะ
แก้วมังกร
มะละกอ
ใช่มะละกอค่ะแล้วก็มะพร้าว5อย่างค่ะ
ครับ และที่กล่าวมานี่ก็คือถ้าแต่งครบเลขสีแม่นพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ครับเลขเข้าดีแล้วก็บ่หลายตัว
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดตามที่ปู่ต้องการเนาะ
ค่ะ
ครับอีกอย่างหนึ่งก็ปู่เล่าก็อยากฉันน้ำไอ้นั่นอยู่เนาะ
ครับผม น้ำปานะ
ค่ะ
น้ำปะนะ
น้ำปานะ
ค่ะ
น้ำจัน
น้ำจันเออน้ำ
น้ำจันทร์ค่ะ
<laughs> น้ำจันครับผม
จัน เออน้ำจัน
ปู่จะชอบ
ครับ ครับ
เหล้าขาวนะคะ
ครับผม
น้ำจันน้ำจันอ๋อ
ครับ
ทางล่างนี้ก็จะซื้อไว้ถวายตลอดค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นน้ำจันเนี้ยจะถวายทุกวันค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะก่อนจะมาทำงานหรือว่าจะไปไหนนี่ต้องถวายไว้ก่อนค่ะ
ครับ ถ้าผู้ใดมีศรัทธาหรือว่าเป็นสายบุญของปู่ดำได้โชคได้ลาภนำหรือว่าอยากทำบุญร่วมที่โต๊ะบูชาของปู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับก็สิได้มาร่วมบุญนำกันแล้วก็เลขก็สิได้น้อยตัวลงแล้วก็สิแม่นครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็อยากให้เฮ็ดบุญนำกันอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ในความรู้สึกนะคะในตอนนี้ถ้า FC ทุกคนไม่อยากจัดหมดนะคะ
ครับ
ก็จะมีเลขอยู่แค่ ประมาณ4ตัว
ครับ
ค่ะ ก็จะมี37
37อ๋อ
38
ครับ
ครับ
แล้วก็
95
95 9 94 นะคะแต่ขอแค่ระวังว่าตัวนี้จะเป็นเลข6
อ๋อ 94
อืมครับ
อ๋อ
ค่ะ ตัวอื่นถ้าไม่อยากจัดก็ไม่เป็นไรค่ะคิดว่ามันคงเราคงซื้อไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เลขดังมันก็ค่อนข้างที่จะมาชนกับปู่ดำแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับครับ
อาจจะเป็น 60
ครับ
0กับ9อะไรอย่างเงี้ยมันจะชนกันกับเลขตัวนี้ค่ะชนกันแล้ว
ครับผม
ค่ะ ปู่ดำถึงได้บอกอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าให้ไปจัดได้จัดเลยเพราะว่า ปกติแล้วก็จะชนกับแม่น้ำหนึ่งอยู่ประจำ
อืมครับผมประจำ
ค่ะ
ครับผม
ก็เลย
จนว่าเลขเอาเลขกันมาปล่อยแต่ว่าบ่แม่นครับผมอันนี้คือของเลขของปู่ดำกับของไปของมันเนาะถ้าตรงกันก็จัดหนักไปเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะแต่ถ้าจัดได้ก็จัดเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะจัดได้ก็จัดถ้าจัดไม่ได้เราก็เลือกเอาตัวที่เราจัดได้
อืมครับ
เหมือนงวดที่แล้วเราซื้อ35อย่างเงี้ย
อ่า
เราซื้อ75เราซื้อไม่ได้ เราซื้อได้แต่71เราก็จัดเต็มเลย
อ่า ครับ
แล้วก็พวก15 16 17 18 19มันคือเขาไม่อั้นไม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อได้แล้วก็จัดเต็มค่ะ
อืมครับผม
อืมครับ
ก็ได้อยู่ค่ะ
ครับแต่ว่าตามที่แอดสงสัยอยู่อีกอย่างหนึ่งที่ว่าปูนี่เนาะก็ว่ายกขึ้นตัวเลขที่ยกขึ้นนี่นะ
ค่ะ
แอดคิดว่าตัวไหนที่ความฝันของปูมาบอกครับผมเลขตัวว่า ยกขึ้นนี่ไหมคันตีได้ตรงนี้นี่คือถือเลยเด้ผมว่าเพราะว่า
ถ้าส่วนตัวของร่าง
เออครับ
คำว่าเลข6
อืม
ให้ผู้ชายยกขึ้นให้
เออเออให้ผู้ชายชายยกขึ้นให้ครับ
ค่ะ ให้ผู้ชายยกขึ้นให้ซึ่งผู้ชายคนนั้นเขาก็ยกขึ้นให้
ครับ ครับ
แต่มาดูแล้วเลขของปู่ไม่มีเลข
อ๋อครับ
อ๋อไม่มีเลขหก
6มันมีแต่เลข9
อ่าครับผม
อ๋อครับ
ถ้ายกขึ้นก็มีเลข9เท่านั้นที่จะยกขึ้นสามารถเป็นเลข6ได้
เออครับ เออครับ
อ๋อ
ค่ะก็จะมีตัวนี้เพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นความฝัน
ครับ ครับ
มันไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงความฝันได้
อืมครับ
ค่ะ นอกจากจะเป็นเลขของปู่เพราะว่าเลขปู่ถ้ามีปัญหาแกจะมาให้ปัญหาแบบนี้
ครับ
ค่ะ ตัวล่างเองก็คิดว่า65
ครับ
95
หรือ
อ๋อ
665หรือว่า64อาจจะมา
อืมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแนะนำให้FC
6564
ว่า ตัวล่างตีความหมายเป็นแบบนี้ค่ะว่า ผู้ชายมายกขึ้นให้นี้ก็น่าจะเป็นเลข9ตัวเดียว
ครับ
ตัวอื่นก็คงยืนทำไมถึงยืนเพราะว่าเลขเด่นของแกก็ยังเป็นเลข5อยู่
อืม
ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเด่น
อ๋อครับ
อืมครับ
ค่ะแต่ว่าส่วนตัวอันนี้ชอบค่ะ
ครับ
อ๋อ94ชอบส่วนตัวอ๋อ
ค่ะ ตัว995นี้คือตัวเด่นของปู่นะคะแต่ว่า
ครับ
อืม
รอบนี้คือแกขีดไว้ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้แกจะวงไว้ตั้งแต่แรกเลย
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับผม
ถ้า FC จับตัวนี้ได้
ครับ
ค่ะรับรองว่าใน3ตัวมา2ตัวแน่นอนค่ะเหมือนงวดที่แล้วนี่เนาะ
ครับ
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 เห็นไหมคะ
ครับ
71มันมาด้วยกัน
อ๋อ
ครับ
ค่ะเนี่ย17มาด้วยกัน
ครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็มี FC บางส่วนถูกนะคะถูก
ครับ
3ตัวเลยก็คือเขาจะจัดเป็น891 861เพราะว่าล่างจะบอกว่า9กับ6ตัวเดียวกันเขาก็เลยจัดเป็น891 861ค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ค่ะถ้า มีคนที่แบบ เขาฟังหมดตลอดคลิปอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจเขาก็จับจุดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ค่ะ
คือคนที่เป็น FC ขาประจำเนาะ
เออ
ค่ะ
แต่คนที่ฟังเรื่อยๆแล้วก็บ่พลาดคำเว้าแต่ละคำเว้านี่สิถือครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้
ครับ
FC ของปู่ดำหรือว่า FC ใจบุญนี้เริ่มจับจุดปู่ดำได้แล้วนะคะก็คือเริ่มรู้ว่า
เออครับผมครับ
เริ่มวิจารณญาณแล้วได้อ๋อ
ปู่ดำ ตีความหมายแบบนี้เป็นยังไง
ครับผม
ถ้าพูดออกมาอย่างนี้จะเป็นลักษณะยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ก็จะตีความหมายได้
ครับ
ถ้าเป็นใจของล่างเองก็อยากได้ตัวเดียวเนาะแต่ว่า
ครับผม
ครับผม
<laughs> ท่านก็ไม่ให้เราเนาะ
เออครับผมครับ
<laughs> ท่านให้เราแบบนี้เราก็ต้องตีความหมายของท่านได้
ครับ เอออันแต่ก่อนเนาะตะกี้สิเป็นสามตัวแถวล่างสามนี่สิอยู่ข้างบนเดี๋ยวนี้ปูเราเปลี่ยนแมันบ่เราปูเราเปลี่ยนเส้นแบบว่าตะกี้ตามที่แอดเห็นก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันสิมีเลขสามตัวอยู่ทั้งใต้เลขสามอยู่ข้างบนเออแมนแมนสิเป็นลักษณะที่นี่ครับผม
จะเป็นลักษณะ ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะเดี๋ยว
อ่าครับผมสิเป็นลักษณะ
จะเป็นลักษณะนี้เผื่อ FC จะไม่เข้าใจเนาะ
ครับ ครับผม
จะเป็น7เป็น5
ครับ
เป็น8ค่ะแล้วก็3อยู่ข้างบนถ้าขีดก็จะขีดอย่างนี้เนาะ
ครับผมแอน
นี่คือตัวเด่น
ครับผม
ถ้าแกวงแกก็จะวงขึ้นมาแบบนี้
ครับผม
ค่ะวงขึ้นมาก็คือจะเป็น 3 7อย่างเงี้ยค่ะ
แมน ครับ ครับผมแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้ครับผม
จะเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ก่อนที่จะมี YouTube
ครับ
มาขอสัมภาษณ์ร่างปู่ดำปู่ก็จะเขียนลักษณะอย่างนี้ให้ไปเลยจัดไปเลย
ครับ ครับ ครับ
เอาไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างนี้
อ่าครับ
เหมือนงวดที่ออก338เนาะค่ะเนาะ
อืม
ปู่ก็จะให้3 8 5 8อย่างนี้
อืมครับ
ค่ะเลขมันออก583หรือยังไงนี้แหละค่ะถ้าจำไม่ผิดเลขมันออก3ตัวค่ะ
ครับ ครับผมนะเข่าสามตัว
ว่า
มันจะเข้า3ตัวประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปู่ไม่เคยให้ลักษณะอย่างนี้นะคะเคย แต่ทีนี้ให้แบบนี้ มีลูกศิษย์บางคนบอกงง
งงครับผม
แกก็เลยมาเขียนของแกเหมือนเดิมค่ะ
เห็ดไหมครับผม
มาเขียนให้ดูลักษณะเหมือนเดิม
เลี่ยงแบบเก่า
เรียงแบบนี้ค่ะให้จับคู่เอาอย่างเงี้ย
อ๋อครับ มาจับคู่
แต่ปู่ก็ยัง ใจดี
ครับ
บอกว่าตัวไหนเด่นอย่างเงี้ยค่ะแกก็วงให้ในเลข3อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อืมครับ
ก็จะออกมาลักษณะเหมือนเดิม
ครับ
FC ไม่ต้องงงค่ะเพราะว่า
ครับ
ร่างก็คิดว่าอธิบาย
ชัดเจน
ชัดเจนอยู่ค่ะชัดเจนอยู่
อืมครับผม ครับ
เนาะไอ้ที่ไม่มันไม่ได้เป็น4ตัวค่ะมันเป็น3ตัวเหมือนเดิมเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมเนี่ยค่ะไม่ใช่5ตัวเป็น4 ตัวเหมือนเดิมนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
แต่ทำให้รู้ว่าเลข3มันเป็นตัวเด่นเหมือนเลข1เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ท้ายนี้ก็ คิดว่าปู่ดำให้คักให้แน่เลยได้พี่น้อง
ค่ะ
ครับขีดเส้นใต้ให้แล้วก็บอกด้วยความชัดเจนคักแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ละเอียดครับแล้ว
พรุ่งนี้รวยครับผม
ค่ะ
ครับกับมือแรงก็เอาไปเสี่ยงเมืองแล้วก็ฝันเมืองมืออื่นก็ไปตลาดนารีก็แล้วอย่าลืม หยิบติดไม้ติดมือเนาะครับผม
ยิบ <laughs> ค่ะ
ได้โชคกลับบ้าน
ครับครับสำหรับมื้อนี้ที่มาอัปเดตให้ก็ขอขอบคุณร่างปู่ดำที่ปีกเวลามาให้สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
FC เนาะครับผม
ค่ะ
ถ้าจังไดก็เป็นสายบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมท้ายนี้ครับผม
ค่ะ ท้ายนี้ ก็ขออวยพรให้
ครับ ครับผม
FC ของปู่ดำทุกผู้ทุกคนนะคะ
ครับ
ขอให้มี ความโชคดี
ครับ
ครับ
ในมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกผู้ทุกคน
ครับ ครับ
ได้โชคได้ลาภทุกคนเด้อค่ะได้มีเงินมีทองสู่โควิดในมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อสาธุค่
ครับค
สาธุสาธุ
ะ
รับครับขอบคุณ
ปู
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ